ไฮขึ้นมาไฮ วันคอนหนูไปเอา six pack ใครมาใส่ อุ้ยความลับจะถูกเปิดเผยแล้วทุกคน มันเป็นความลับระดับชาติเลยนะ อันเนี้ยจะบอกให้ ไม่อยากจะบอก เพราะว่า ถ้าทุกคนไม่รู้มันก็ดูเท่ดี แต่ว่ามันก็เป็นความจริง ทุกคนรู้จักอันนี้ไหมคะ นวัตกรรม การแต่งหน้าท้อง <laughs> คือเหมือนพี่คนที่เขาเป็นช่างแต่งหน้าใช่ไหมคะ คือหนูค่อนข้างสนิทกับพี่เขาอะไรเงี้ย แล้วพอเหมือนพี่เขาเห็นชุดเห็นอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่า หนูแบบว่าเอา แบบไล้หน้าท้องไหมหรืออะไรเงี้ย หนูก็แบบ มันมีด้วยเหรอแบบมันทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกทำได้ก็เลยไหนลอง ก็เลยทำทำทำไปเออแล้วมันก็ดูแบบมันดูชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนคุณแม่บอกว่า แบบคือจริงๆหน้าท้องมันก็แบบลีนประมาณนึงอยู่แล้ว แล้วพอแบบเหมือนยิ่งไปไลท์แบบนั้นอ่ะ มันก็ยิ่งแบบมันก็ดูเป็นแบบ six pack แบบที่มันดูเป็น six pack จริงทั้งที่แบบจริงๆเราอาจจะมีแค่หน้าท้องที่มันแบบเบนเฉยๆอะไรอย่างงี้ แล้วก็เลยกลายเป็นแบบ อุ๊ยเธอมี six pack เลยเนี่ยปากค่ะความจริงคือหนูมีคนมา ไลท์หน้าท้องให้ <laughs> น่าเกลียดมากเลย แต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ แล้วหนูก็เลยพูดกับพี่เขาว่า อุ้ยหรือหนูไม่ออกกำลังกายแล้วดี หนูจ้างให้พี่เขามาทำให้ดีกว่า <laughs> คุณหลอกดาว คือ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ มันมีบางช่วงที่ไม่ได้กินข้าว นั่นแหละ ยี่เธอหลอกลวงผู้บริโภค ไม่ได้หลอกลวง เดี๋ยวก็เปิดโชว์เลย นี่ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะ เมื่อกี้ไปกินกุ้งมา มันไม่มีอะ six pack ตอนเนี้ย นะ คือน้องหุ่นเยอะขนาดนี้จะไปมีได้ไง